โอ้โฮ
อันนี้จะเป็นเมนู
ร้าน
แซลมอนใช่
เจ๊ต๊อกแต๊กตำแรดแซ่บนัวนะครับ เจอเมนูเด็ดเลยแซลมอนนะครับ โอ้โฮ
หน่อยค่ะโอ้
ส่วนใหญ่ของเจ๊ที่เขาขายนี่ราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะ หรือ แต่ว่าเริ่มต้นเนี่ย มันก็มีนะพวก แปดสิบ บาทอะไรพวกนี้ก็มีเนาะ
ห้าสิบบาทห้าสิบบาท
อ๋อ เมนูเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท ถ้าเป็นส้มตำธรรมดานะ นะครับ แต่ถ้าใส่พวกกุ้ง พวกปู พวก
ใช่อันนี้ก็สามเก้า
พวกทะเลอันเนี้ยก็อาจจะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ
อันนี้จะเป็นเมนูกุ้งแซลมอน
กุ้งแซลมอน
แกง
อ๋อ กุ้งแซลมอนนะครับ
กุ้งแซลมอนแข็งค่ะ
อืม อุ๊ย สามเมนูเลย
โอ้ย
กุ้งแซลมอนแครง
กุ้งหลุดกุ้งหลุด เมื่อกี้กุ้งหลุดค่ะ
กุ้งแซลมอนแครง
ใช่ค่ะ
โอ้ให้จุกมาก เยอะ
ใช่ของเราสดนะ
โอ้โห หมดสดแน่นอน โอ้โห ดูดิ เรื่องวัตถุดิบไม่ต้องห่วงสำหรับร้านนี้
เออใช่ใช่อันนี้บอกกันเลย
อันนี้บอก
คุณภาพวัตถุดิบ
บอกก่อนเลยเนี่ย ดูภาพก็รู้แล้วนะครับ สดไม่สด นี
ตัดหวานนิด่นึงค่ะ
เยี่ยมเลยครับสำหรับเมนูนี้นะฮะ โอ้โห
ใช่
น่ากินมาก ใส่จาน ใช่ๆ เดี๋ยวผมเอา นี่ ขอบคุณเจ๊ต๊อกแต๊กด้วยที่เลี้ยงข้าวผมวันนี้นะครับ
ก็ยังแซวกับน้องๆอยู่ปกติแล้วพี่โจไม่กินข้าวหรอกกินแต่เหล้า
<laughs>
กับกาแฟแต่กาแฟมันไม่มีวันนี้อยู่ร้านร้านอยู่ใกล้ไม่มีกาแฟปกติพี่โจจะกินกาแฟดำนะคะอันนี้คือเรารู้กัน
เฮ้ย กาแฟไม่มี โอ้ย อันนี้เมนูนี้ โอ้โห น่ากินมากอะ ยั่วน้ำลายจริงๆโอ้ย
อันนี้สามร้อยเก้าสิบค่ะพี่โจ
คุ้ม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  มันได้เยอะจริงๆดูดิโอ้โห
ใช่
ตายแล้ว
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะกินนะคะประมาณนี้
อืม ส่วนใหญ่ลูกค้า
สามเก้าสี่เก้า
นี่กินประมาณสามคนได้ไหม สามสี่คนแหละ
สามคนกำลังพอดีแต่ว่าถ้าถ้าประมาณสองคนก็แน่นแน่นอาจจะแบบไม่หมดเท่าไหร่
โอ้ สามคนนะ ใช่ใช่ใช่
แต่สามคนนี่กำลังพอดีอร่อย
จุก จุกมาก แน่นมากโอ้โห
ใช
เยี่ยม่เลยครับสำหรับเมนูนี้
นะคะไปต่อเลยเนาะอันนี้หอยตัวแปด
ว้าวอ๋อนี่ไลฟ์สดด้วย
อ้าวพอดีหมดพอดีพอดีนะคะเป็นไง
โอ้ครับ
ใช่
เมื่อกี้เห็นลูกค้าเข้ามาเยอะมากเลย
เยอะค่ะตอนนี้ก็เต็มทุกโต๊ะแล้วเกือบเต็มทุกโต๊ะแล้วเพราะว่าลูกค้าจะรู้ว่ามาสายมันไม่มีที่นั่ง
โอ้โห อืม ครับ
ใช่ลูกค้าก็จะมามามาก่อนค่ะพี่โจนะคะถ้าเสาร์อาทิตย์จะแน่น
อ่า เปิดร้านจริงๆกี่โมงครับ
<laughs> อ่าถ้าเสาร์อาทิตย์เก้าโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มตอนนี้
เก้าครึ่ง อ๋อ ถึงหนึ่งทุ่ม เนื่องเนื่องจากเคอร์ฟิวให้เวลากลับบ้าน
ใช่ ใช่มันมันจะไม่เกิดไม่ใช่แต่ว่าสำหรับคนที่จะมานั่งทานก็คือมารันคิวหน้าร้าน
อือฮึ ครับ
นะคะแต่ว่าลูกค้าที่จะซื้อกลับบ้านเดี๋ยวแนะนำให้โทรมาสั่งได้เบอร์โทรขึ้นหน้าเพจอยู่นะคะแล้วก็โทรสั่งโอนตังแล้วก็เรียกรถมารับหรือจะมารับเองก็ได้เพราะว่าที่จอดรถอาจจะมีน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้
ครับ ครับ อ๋อ อืม ก็สรุปว่าเจ๊ขายทุกวันแล้วงั้นเถอะ
หยุดแค่วันพุธวันเดียว
หยุดวันพุธวันเดียว
ใช่ อยู่แค่วันพุธแต่ว่าวันวันธรรมดานี้จะขายประมาณเที่ยงถึงหนึ่งทุ่ม
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าแต๊กจะเข้าร้านประมาณห้าโมงเย็น
วันธรรมดา เที่ยงถึงหนึ่งทุ่ม
ใช่ตัวแต๊กเองอาจจะเข้าร้านห้าโมงเย็นแต๊กทำงาน
อ๋อ แต่ก็มีทีมงานอยู่แล้ว
ใช่ทีมงานมีมือตำมีอะไรรสชาติเหมือนกันเราสอนมาแล้วเป๊ะอย่างเงี้ยค่ะ
รสชาติรสชาติ เป๊ะ เซตมาแล้วเรียบร้อย
ใช่ยังไงฝากด้วยนะคะ
นี
ใครเข้ามาดูในคลิปนี้แล้วนะคะก็อย่าลืม
่
subscribe นะคะกดไลค์กดถูกใจมิ้นเข้ามาได้ในช่องของพี่โจนะคะ SunitJo Travel ใช่ไหมช่องไม่ถูกไหม
ครับใช่ครับ ถูกครับ
หนูดูอยู่เออ
<laughs> นี่ครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเมน
ยังไงขอบคุณพี่โจนะคะวันนี้
เดี๋ยวเรามาดูเมนูอีกสัก
ได้ได้ได้ค่ะโอเคค่ะตำใหญ่ไหม
อ่า อีกสักต่อไปนิดนึงนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นเมนู
น่าจะเป็นสี่เก้า
เมนูอะไรนะครับเจ๊
อันนี้เมนูเมนูแบบยกร้านสี่เก้ามีมีอะไรใส่หมด
เอ้า นี่ครั้งแรกของผมนะเนี่ย ยกร้าน
ฮะ ใช่ใช่
อ่า มาดูในคลิปนี้เลยครับ นี่คลิปนี้
อันนี้สี่ร้อยเก้าสิบรวมอาหารทุกอย่างเลยอันนี้
อันนี้ยกร้านสี่ร้อยเก้าสิบ
มีมีปูม้า
นะฮะ โอ้ ยกร้านเลยนะครับ มีซีฟู้ด มีอะไรใส่เข้าไปหมดเลย
ก็หลักๆก็จะมี
นี่
อ๋อ
ปูม้า
ปูม้าแซลมอนกุ้งสดหอยแครงค่ะ
อ๋อ หลักๆสี่ประมาณสี่อย่าง
หมูยอ ประมาณสี่อย่างค่ะอันแนะนำให้กินเมนูนี้นะคุ้ม
ครับ คุ้มใช่ไหม
ถ้าลูกค้าซื้อแยกมันจะแพงกว่าอยู่ประมาณแปดสิบบาท
อ๋อ นี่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 เห็นไหมคิดคอร์สมาเรียบร้อยแล้ว
นี่ข้าวหอยแครง
คิดคอร์สมาเรียบร้อย
ใช่ใช่วิเคราะห์ให้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าลูกค้ากินเมนูรวมมันจะถูกกว่า
อ่าฮะ
ปริมาณได้เท่ากัน
อ่าฮะ
นะคะ
จานเจอ จานเสิร์ฟก็ใหญ่กว่า
ใช่ใช่จ้ะ
<laughs> จานเปใหญ่
เพราะว่าของทุกอย่างนี่เราจะ เราจะชั่งตวงหมดแล้วพี่โจมันจะเหมือนกันแต่ว่าถ้าสั่งเมนูใหญ่มันจะถูกกันอยู่แปดสิบบาทแนะนำเลยนะถ้าใครมาสามสี่คน
อืม เป็น
จริงๆสั่งแยกก็เหมือนกันแหละแต่เพียงแต่ว่า
อ๋อ
มันไม่ได้ต่างกัน
ยกร้านนะฮะ
แต่หนูว่าตำตำแบบนี้จะเข้าเครื่องกว่า
อืม
นะคะ
ดูสีพริกซะก่อนนะครับ โอ้โห
อันนี้พอดีนะสิบห้ามิลยี่สิบ
กินได้ประมาณห้าคนนะครับ
อร่อย
สบายๆเลยห้าคน
อันนี้อร่อยเลย
อร่อยเลย
อร่อยเลย
ขนาดเจ้าของต้นตลาดยังบอกอร่อยนี่แสดงว่า
จริงๆอร่อยอร่อย
ครกนี้มันสุดยอดนะครับ ใครได้กินครกนี้ก็คงจะโอเค
อันนี้คือรสลูกค้าประจำค่ะจะเอาหนูตำก็จะขอแบบเผ็ดๆนัวๆนัวแบบอีสานบ้านเฮาอ่ะพี่โจ
อ๋อ อ๋อ คนอีสานสั่งใช่ไหม
ใช
ประมาณนั้นนะครับ
่
นี่เจอมือตำคนใหม่แล้ว นี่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 อ่าสวัสดีครับ
จ้าอันนี้สาขาศาลายาค่ะเอามาช่วยเสา
สาขาศาลายามาช่วยเสาร์อาทิตย์นะ
ใช่
นี่ โอ้ ดูมาด ดูมาดธรรมะทแมงนะครับ ในการตำนะ
ใช่
ดูจับสากก็รู้แล้วว่าอร่อย
อร่อยขายดี
<laughs> ขายดีนะครับ อ่า มีการตำคู่นะครับวันนี้
ถ้าเสาร์อาทิตย์จะตำคู่
ตำคู่เลย
ใช่เพราะว่ามันไม่ทันลูกค้าอันนี้เขาอยู่ศาลายาสาขาศาลายา
อ๋อ สาขาศาลายา ก็ตามไปกินได้ใช่ไหม
ใช่
ตามไปกินได้ด้วยนะฮะ ศาลายา ถ้าใครอยากมาเจอเจ๊ต๊อกแต๊กก็มาที่นี่นะครับ ยังอยู่นะครับ กันยาวๆตรงนี้ มีอาหารอีสาน มีขนมจีน
ใช่มีอาหาร มีไก่มีเออหลายอย่างอยู่
ไก่ย่างอ่า เป็นแนวอาหารอีสาน อีกหน่อยก็จะมีลาบก้อย เฮ้ย ไม่ใช่
น้ำตกมีลาบหมูมี
<laughs> มารับตกน้ำตกมีลาบหมูมี
น้ำตกมีหมูลาบหมูมีแต่เนื้อตอนนี้ยังคิดอยู่เพราะว่าคือมันต้องแยกมันจะวุ่นวายเพราะว่า
ยังขาดแค่ลาบก้อย อ๋อ อ๋อ
คนคนจะอันนี้อะค่ะ
ใช่ใช่ บางคนไม่กินเนื้อเนาะ
เอาโต๊ะหกใส่จาน
นี่ครับ ยังขาดเฉพาะเมนูลาบก้อยนะครับ
อีกโทษที
ลาบเลือดซกเล็กอะไรอย่างนี้นะฮะ
อะไรใช่ใช่
นอกนั้นอาจจะมีหมดแล้วนะครับ มีลูกชงลูกชิ้นด้วยนะเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่ธรรมดาครับ
ใช่ใช่
เมนูต่อไป
อันนี้เป็นแบบพิสดารหน่อย
อ้าวมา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 โอ้อะไรที่เป็นแปลกๆผมชอบ
อันนี้จะเป็นยำอะไรนะทรายยำกุ้งสดเนาะใส่ปลาร้าไม่ใส่มะเขือเทศไม่ใส่หมูยอ
อ่า อันนี้จะ
ก็จะแปลก
อันนี้จะแปลกๆคล้ายๆยำ
ๆก็ไม่ใส่มะเขือเทศค่ะเพราะว่าลูกค้าไม่กินมะเขือเทศ
อันนี้ลูกค้าออเดอร์มาเอง request มาเอง
ใช่ใช่ค่ะ
เอาแบบไหนแบบไหน
มันก็จะเป็นสีแบบ
คล้ายๆยำนะเจ๊เนาะ
ใช่จืดๆนิดนึงค่ะ
อ่า เจ๊ก็เลยจัดให้ อันนี้เป็นลูกค้า request นะสีอย่างงี้นะปกติเจ๊เขาต้องแดงกว่านี้
มันไม่ใส่มะเขือเทศไงคะ
<laughs> อ๋อใช่ใช่ อ่า เจ๊บอกว่าเป็นเมนูแปลกๆนิดนึงนะ เป็น request จากทางร้านนะฮะ นี่
ลูกค้าลูกค้า
เออจากจากจาก
ลูกค้าไม่กินมะเขือเทศ
จากลูกค้า ลูกค้าไม่กินมะเขือเทศ
อืม
โอ้เป็นอ๋อเป็นประมาณนี้ เอาก็สวยนี่นะ
มันก็ได้อยู่พี่โจ
มันก็ได้อยู่นะ ก็โอเคอยู่
ก็ได้อยู่
อ่า แต่ว่าพลิก
ได้อยู่แต่ไม่ได้ถ้าเป็นกับเธอกินไม่ได้
พลิกนิดนึง <laughs> เจ๊บอกได้อยู่แต่ไม่ได้ยังไงมันก็ได้
ได้อยู่แต่ไม่ได้ถ้าเป็นกับเธอคือไม่ได้
อ่า ใช่ นู่นครับ เสร็จแล้วก็จะจัดร้านไปทางนู้นนะ แล้วก็เสิร์ฟลูกค้า นี่ครับ พาส่องมาทางนี้หน่อย โอ้นี่นี่นี่ลูกค้านะครับ อยู่ทางนู้นนะฮะ ร้านนู้นนะครับเพียบเลยนะฮะ นี่มาดูเมนูต่อไปนะครับ
ลืมตักน้ำออกแล้วมันจะ
อ๋อ
เอฟ ซี บอกฝากสวัสดีพี่โจด้วยนะคะ
สวัสดี เอฟ ซี เจ๊ต๊อกแต๊กด้วยครับ
อย่าลืมเข้าไปดูที่ช่องพี่โจนะคะ SunitJo Travel
SunitJo Travel ครับ
ใช่อยู่บอกแม่อยู่บอก
ใช่ นี่ครั้งแรกที่เรียกถูก <laughs> ชื่อเรียกยากครับ
แต่ก็เรื่องเรียกถูกเนาะ
SunitJo Travel ชื่อผมชื่อจริงชื่อสุนิตชื่อเล่นชื่อโจ ก็เลยมาตั้งชื่อช่องเฉยๆนี่แหละ ชื่อสุนิตโจ
เออ
สุนิตโจ อะไรเงี้ยครับ ไม่มี
อะไรคือแรงบันดาลใจพลอยพลอยพายายจันไปนั่งหน่อย
อะไรคือแรงบันดาลใจ เริ่มต้น
พายายจันไปนั่งหน่อย
เริ่มต้นจากการทำ YouTube นี่คือผมถ่ายคลิป ของรีสอร์ทนะ ถ่าย
ใช่
ถ่ายพวกฝรั่งฝรั่งที่ไปเที่ยวเกาะอะไรเงี้ยก่อนก่อนอื่นที่ทำ
อ๋อ
YouTube นะ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมาถ่ายเรื่องของอาหารนะฮะ ประมาณสี่ห้าปีแล้วยังไงก็เข้าไปติดตามด้วยนะครับ พริกที่นี่เขาจะใช้พริกกรอบนะ เป็นพริกแห้งกรอบนะครับ
แซลมอนโดนไอปากกับ
พริกแห้งกรอบ โอ้ดูทีมงานหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่
เฉพาะหน้าร้าน เสิร์ฟอีก
สิบกว่าพี่โจ
เป็นสิบกว่าคนน่ะ โอ้โห ใช้แรงงานเยอะมาก
ถามหนูสิว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมเจ๊
โอ้ย
อยู่แล้ว
ไม่เหนื่อยค่ะ
ไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อยแบบกัดใจพูดกัดใจฟันพูด
<laughs> เหนื่อยแต่ต้องอดทนนะครับ เพื่อเงินนะ
ใช่แล้วมัน
เพื่อปากเพื่อท้องเพื่อชีวิต
แต่ปลาแห้ง
แล้วก็เพื่อ เพื่อหลาย ๆ คนใน ในทีมงานอืมเราต้องเลี้ยง
เนาะจริงๆแล้วมันก็เออเนาะ
ต้องเลี้ยงองค์กร
แต่เราใจรักอะพี่โจมันก็เออเหนื่อยก็ไม่เหนื่อยหรอก
ใช่ ๆ ๆ
เหมือนพี่โจถ่าย
ครับ ผมก็ถ่ายไปเรื่อยเปื่อย
ก็ดังจากแม่ค้าเนาะ
เออ ๆ ใช่
ถ้าดังจากช่องก็เออก็ว่าไปอย่างพี่โจ
ครับ
เราเป็นแม่ค้าเราดังจากการขายส้มตำเนาะ
ใช่ ใช่ ๆ เออ ลืมถามเจ๊ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม?
ยังทำอยู่เหมือนเดิมจ้า
รับราชการเหมือนเดิมนะครับ โอ้โฮ ขยันจริง ๆ ไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ไหนเจ๊ต๊อกแต๊กเนี่ย
อะไรนะคะ
ไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปไว้ที่ไห้น
โอ ยอย่าพูดถึงเลยพี่โจแบ่งมาให้หนูใช้หน่อยสักห้าล้าน
<laughs> โอ
จะขอพี่โจแบ่งเลย
้ แม่ ใครจะรวยสู้เจ๊ต๊อกแต๊กไม่มีแล้วนะครับ ในเวลานี้นะ ขนาดโควิดร้านปิดเยอะแยะ เจ๊ต๊อกแต๊กยังอยู่ได้เหมือนเดิมนะครับ
อะไรใส่ปลาม้าเหรอ ปูม้าปลาร้า
ปูม้าปลาร้า เฮ้ย ปูม้าร้านเจ๊นี่ขายดีนะ
อุ๊ยอันดับหนึ่งคือปูม้ารองมาคือแซลมอน
อันดับ หนึ่ง ที่ขายออกได้เยอะที่สุดคือปูม้า
คือปูม้า
อันดับ สอง คือแซลมอน
กับแซลมอนพอๆกันเลยรองมาคือหอยแครงแล้วก็กุ้งสด
อ๋อ ตามมาก็หอยแครง ตามมาก็คือกุ้งสดนะครับ
ใช่
หลัก ๆ ก็จะมี สี่ ตัวนี้ ก็นาน ๆ ไอ้เส้นมะละกอจะออกนะ ส่วนใหญ่คนจะชอบกิน
ใช่เขาจะกินกันหรอใช่ใช่
กินเกาเหลานะครับ
ใช่ แล้วก็ที่ไม่ออกเลยก็คือหนูเองไม่มีใครซื้อ
ไม่มีใครซื้อเลย
อืม
อ๋อ ไหนว่ามีแฟนแล้วได้ข่าว
อืมเอาที่ไหนมามีแฟน
ยังอีกเหรอ เอ๊ะ ทำไม
พี่โจเอาที่ไหนมามีแฟนช่องไหนบอกมีแฟน
ป่านนี้ยัง ป่านนี้ทำไมยังไม่ได้อีกอะ <laughs> ไปรออะไรอยู่
ยังไม่มี
แล้วจะรออะไรอยู่
ก็ต่างคนต่างอยู่ให้เขากลับไปหาแม่เขาก่อนตอนนี้เออเขากลับไปหาแม่เขาอยู่
อ๋อ อ๋อ สรุปก็ก็พอมี
เพชรบูรณ์
มีคนในใจอยู่
มีสิเนาะเราสวยขนาดนี้เนาะ
<chuckles> สวยขนาดนี้ <chuckles> ปกติเจ๊ต๊อกแต๊กจะสวยกว่านี้นะ เพราะแกแต่งหน้าแต่งตาแต่งอะไร ช่วงนี้โควิดนะครับ
เดี๋ยวผู้ชายอกหัก
ใช่ ส้มตำพริกเผ็ดนะครับ หนึ่งร้อย เม็ด นี่ โจ๊ะโจ๊ะเปล่าเนี่ย โจ๊ะโจ๊ะเปล่า <laughs>
เออโจโจยังไม่ได้ไปหาแกเลย
โจ๊ะโจ๊ะ
ของแกก็ต้องนั่งกินอ่ะเออน่าจะอร่อยชอบฟิล
สีสันโอเคอยู่ แต่ว่า โอ้โฮ นี่ทำพริกอย่างนี้ แต่ก็ทำแบบผสมไง
ใช่นะคะ
นี่ครับ โจ๊ะโจ๊ะ ต๊อกแต๊ก โจ๊ะโจ๊ะ
จะย้ายที่ใหม่ไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากที่เดิมครับ
เออ
ประมาณ หนึ่ง กิโล
มันก็ต้องเติบโตเนาะ
แรดแซ่บนัว ใช่
เราไม่ได้มีปัญหากับใครนะในการย้ายร้านเนาะทุกที่เนาะก็ต้องเติบโตพี่โจถูกปะอืม่
ครับ ต้องเติบโต ใช
ก็ต้องเติบโตและเติบโตค่ะ
เพื่อองค์กร เพื่อองค์กรที่ดี่นะครับ
ใช ใช่ค่ะเหมือนกับน้ำหนักเรานี่แหละแล้วก็ไปเรื่อยๆโอ้ยเหนื่อยพี่โจก็ต้องกิน
<laughs> แสดงว่ากินเยอะใช่ไหมช่วงนี้? <chuckles> ครับ นี่บริเวณภายนอกร้านนะฮะ ตรงนี้จะเป็นเจครัวเจ๊ง้อเอ็กซ์เพรสนะครับ ก็อยู่ติดๆกับครัวเจ๊ง้อนะ ด้านโน้นนะฮะนี่ครับ ช่วงนี้ก็คนมากินกันเยอะนะฮะ เต็มร้านเลยนะฮะ แรดแซมนัวบันเทิงศิลป์นะนี่ครับ คนเยอะมากนะครับ โอ้โหนะครับ อ่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาอุดหนุน เจ๊ต๊อกแต๊กนะฮะตำแรดแซมนัวนะครับ คนที่บอกว่าหาไม่เจอหาไม่ถูกนะครับ ให้ search คำว่า แรดแซมนัวบันเทิงศิลป์นะครับ แรดแซมนัวบันเทิงศิลป์นะครับ นี่ครับ search คำนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมาเจอร้านเจ๊ต๊อกแต๊กเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ